ช่วงนี้อากาศร้อน พาคุณแม่มาหาอะไรเย็นๆทานกันดีกว่า
นั่นไงไหนบอกว่าไม่มีมะม่วงเห็นว่าเอา
ไอ้มีมะม่วงแล้ว นี่มันหน้ามะม่วงนะ
อ่า
นี่เขามีแถบนี่ก่อน
แต่ยังไม่ได้กินมะม่วง
เขาเปลี่ยนใหม่ไปเยอะมากเลยอ่ะไม่ได้มากินนานมาก
ไม่ได้เข้านานมากอะ
อืม
จะเอา earthquake เลยป่ะล่ะ
ไหน
ไม่รู้เรื่องเลยเราฮะ
ไม่เดี๋ยวของแม่ดูอันไหน
ล้าสมัยแล้ว
ของคุณแม่ต้องอันนี้แหละค่ะ
ไม่เอายาวเยอะ
มันมีลูกน้อยๆนี่สองลูกคุณแม่
ไหนมันมีใช้อะไรได้บ้าง แม่กินอันนี้
นี่ green mango sorbet แต่เราเปลี่ยนลูกเปลี่ยนได้นี่นะเปลี่ยนเป็น
ๆคืออะไร
เอ้ยนี่ก็ได้นี่เป็นกล้วย
ไอ้นี้ เปลี่ยนอกล่อง
อันนี้อะไร
บิงซูพริกเกลือ แล้วก็มีอันนี้มะม่วงอกล่องซันเดย์
แต่นี้มันมีแล้วเหนียวด้วย
เอาแย่แล้ว ตกลงกันไม่ได้ว่าจะกินอะไร เลือกกันใหญ่เลย
อ้าวแล้วตกลง10 ลูกไม่เอาเหรอกำพระจุธากัมปนาตอ่ะ
มันจะเยอะไปเปล่า อันนี้
เออเควสอะค่ะ
โอเค เอาอันนี้ค่ะ แล้วก็ขอเปลี่ยนรสไอติม
เอ้ยนี่ salted watermelon อยากลองบ้าง
ลอง
มาแล
เขาเปลี่ยน้ท็อปปิ้งเยอะเลยอ่ะ
ว
นี่คืออะไรบลูเบอร์รี่
เออเราไม่ได้สั่งนะบลูเบอร์รี่
หมายถึงว่าเป็นท็อปปิ้งอะค่ะ ไม่ได้กินนานมาก
แล้วอย่างนี้ เท่าไหร่อ่ะลูกอย่างเงี้ย
300กว่าบาทค่ะ
อ๋อ
แจกอาวุธ
เอามามียิ้มหน่อย
คุณแม่คะ
เขาให้ช้อนสี่อัน
หนึ่งสองอ้ำ
เขาให้ช้อนแค่สี่คัน
อ้าว
อ๋อเมื่อกี้สองคนลุกไป
ยังแจกอาวุธก่อน
ก็กินอยู่คนเดียวเลยตอนนี้
เอาไปใกล้ๆแม่ก่อน
ไม่ต้องใกล้ลูกช้อนยาว
ก็วาย
ใกล้คุณแม่ก็ดีก็เลยใกล้กล้วยด้วย
มันบอกว่าได้มุมกว้างสุดๆ
ต้องไปดูก่อนมันเซ็ตยังไงไม่รู้
ต้องไปซื้อตัว
มี bubble gum
หนีบมาแล้วล่ะ
อันไหนมะม่วงอ่ะก็มะม่วงของแม่โดนซ่อนอยู่ข้างล่าง
นี่
สองลูกติดกัน
แน่เลย
อ่ะพี่พงษ์ไม่รู้อันไหนอ่ะ
กล้วยกินเชอร์รี่ลูกหนึ่ง
อันไหนซอเบกินด้วย
โอ้ย
ชอบเชอรี่เชอรี่
ทำไมเขียวๆอ่ะ
อืม นี่ bubble gum
ลอง
กระเด็น
สีมันสวยดิ
อันนี้แตงโมใช่ป่ะ
น่าจะเพราะมันมีสีชมพู salted นะ
มีซอสเต้นด้วย
มันเค็มเหรอ
ใช่
อะไรนะนี่อะไรนะ
มันมีเม็ดอะไรบางอย่าง เกลือคนละเม็ด มีเม็ดป๊อกแป๊กด้วยอ้วน
ซอเบ เปรี้ยวมะม่วงเปรี้ยว มะม่วงซอเบ
โหแล้วไอ้เม็ดนั้นมันหวานหวานอ่ะ
ม่วงอะไรอ่ะ
มะม่วงซอ
โรเบ
ที่มันแตกใช่ไหมคะ
เบมะม่วงเปรี้ยวไม่ใช่มะม่วงเปรี้ยวมันเป็นรสแบบ ซอเบต์อะมันเปรี้ยวอ่ะ เหมือนมะนาวซอเบต์ไหม
อ่า
ต้องกินกับนี่เปล่ากินกับ พริก
อร่อยดีนี่นะ
พริกเกลือ
ไม่พริกเกลือเขาเป็นเราไม่ได้สั่งไง
ใช่ค่ะ สีม่วงเอ้ยไม่ใช่สีม่วงสีเขียว
ทำไมต้องพริกเกลือ
อ่อน
กินพริกเกลืออย่างที่เราจิ้มมะม่วงอะเหรอ
แม่ชิมอันนี้ยัง
ใช่ค่ะ
ไม่เอาอ่ะ
แตงโม
แม่ว่ามัน
ไม่เอา
แม่ชิมแตง
อยากกิน เราก็กินกับพ่อไม่ใช่เป็น
ไอติมเหรอ อ๋อ 99%
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตเขาซื้อมาเรื่อยเลย
ลิ้นใช่ไหม
แล้วแม่ก็กินกัน
อยู่เป็นปีอะแท่งนั้นอะ <laughs> กล้วยจำได้เลย
แบบว่าสุดท้ายถามว่าเอาอีกไหมบอกว่าเอาสัก70ก็พอ
85คุณพ่อยังไม่เคยกินเลย
เอาสัก70ก็พอแล้ว
เห็นไหมพ่อ
แต่99มันไม่ไหวนะมันแบบว่าขมมาก